หลักการผสมไก่ที่ควรศึกษาและควรเข้าใจ การ crossbreeding ไก่พม่าไก่ไซง่อนที่นิยมทำกัน ส่วนมากคือพม่า เจ็ดสิบห้า ง่อน ยี่สิบห้า ทำไมหลายๆท่านนิยม breed สายนี้หลักๆเพราะกระดูกโครงสร้างดี เหนียวอึดทนและยังคงความพลิ้วของพม่า ถี่แม่น คม กว่าจะได้ลักษณะเด่นประจำพันธุ์ที่ดีและสายพันธุ์ที่ถ่ายทอดพันธุกรรมที่นิ่งพอสมควร ได้ต้นเหล่าทั้งพ่อและแม่ประวัติต้องดี เชิงชนตามที่เราชอบเคยผ่านไฟและจ่ายลูกได้นิ่ง การ breed ลักษณะนี้ต้องนำเข้าพ่อและแม่พันร้อย อาจใช้เวลานานแต่ก็คุ้มค่ากับการรอคอย วัตถุประสงค์ก็คือดึงลักษณะเด่นประจำสายพันธุ์ต่างๆเข้าด้วยกัน พัฒนาจุดเด่นแก้ไขจุดด้อยของสายพันธุ์หลักของเรา line breeding การผสมแบบรักษาสาย คือการผสมพันธุ์ระหว่างเครือญาติ เช่นลุงป้า น้า อา หลาน เหลน หรือลูกพี่ลูกน้อง แต่ไม่ใช่สายตรงพี่กับน้อง เพราะชิดเกินไป แบ่งออกเป็นสองแบบคือ เครือญาติใกล้ชิดมาก และญาติห่างๆ แต่การผสมพันธุ์ทั้งสองแบบนี้จะต้องควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด ข้อดีคือมีโอกาสถ่ายทอดลักษณะดีของพ่อแม่มากกว่า crossbreed แต่ก็มีโอกาสถ่ายทอดโรคทางพันธุกรรมและข้อด้อยประจำสายได้เช่นกัน การ breed ลักษณะนี้เพื่อเก็บรักษาสายที่มีลักษณะละม้ายคล้ายคลึงกับบรรพบุรุษ เป็นการรักษาเอกลักษณ์ของสายเลือดจากเหล่าต้นฉบับ Inbreeding คือการผสมแบบเลือดชิดระหว่างญาติที่ใกล้ชิดกันมากที่สุด หรือสายเดียวกัน เช่น พ่อกับลูก แม่กับลูก พี่กับน้อง เป็นต้น เพื่อคงไว้ซึ่งลักษณะเด่นให้เหมือนพ่อและแม่มากที่สุด เป็นการสำรองพันธุกรรมสืบเชื้อสายต่อไป ไก่บางตัวเก่งแต่ตัวกลับจ่ายลูกได้ไม่ดี จ่ายลูกไม่นิ่ง บางครั้งอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ ก่อนปลดระวางผ่านการชนมาหลายไฟต์มีผลต่อสภาพร่างกาย ทำให้การสร้างน้ำเชื้อไม่แข็งแรง หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าไก่ตัวนั้นผ่านการบีดมาหลายชั้น จนไม่ทราบต้นเหล่าเปอร์เซ็นต์สายพันธุ์หากนำแม่ไก่ไปให้ทับก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร ลูกออกมาเท่าไหร่ก็ไม่เก่ง กลายเป็นไก่พันทางไป วิธีแก้ให้หาคู่เกิดหรือเครือญาติมาทำลายบีด การทำลายบีดโดยใช้สีแม่เอาลูกมาไขว้กัน คัดตัวที่เก่งและลักษณะดีที่สุดเก็บไว้ ค่ะและนี่ก็คือหลักการผสมไก่ที่ควรรู้ อย่าลืมกดติดตามช anel ของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ